หนังสือชุด ปัญญาเพื่อสรรสร้างความสุขและสันติภาพ โดย ดอกเตอร์ไดซาคุ อิเคดะ ตอนที่หนึ่ง ความสุข อะไรคือความสุขสำหรับมนุษย์ สุภาษิตโบราณของไทยกล่าวว่า ความสุขเทียมทำให้คนเหลิงและหยิ่งยโส แต่ความสุขแท้ทำให้คนร่าเริง เปี่ยมด้วยปัญญาและมีความเมตตากรุณา เงินบันดาลความสุขได้จริงหรือ มีคนไม่น้อยที่ยอมให้เงินมาทำลายชีวิตของตนเอง อาจารย์โทดะได้ย้ำถึงความสำคัญของความสุขสมบูรณ์ที่เหนือกว่าความสุขสัมผัส ความสุขสมบูรณ์ไม่ใช่เกิดจากการเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น และไม่ใช่ความสุขชั่วครั้งชั่วคราวที่เสื่อมสลายไปตามกาลเวลา แต่อาจารย์โทดะสอนว่าพวกเราปฏิบัติพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนิน เพื่อเปิดสภาพชีวิตที่ไม่ว่าจะเผชิญกับสถานการณ์ใด เราจะรู้สึกได้ว่าการมีชีวิตอยู่คือความปิติยินดี เมื่อมีสภาพชีวิตเช่นนั้นแล้ว ชีวิตของเราจะเปี่ยมล้นไปด้วยความปิติยินดี ปัญญาและความเมตตากรุณาที่มากยิ่งขึ้น ดังสุภาษิตไทยที่ว่า ความสุขแท้ทำให้คนร่าเริงปิติยินดี เปี่ยมไปด้วยปัญญาและความเมตตากรุณา พระนิชิเรนไดโชนินกล่าวว่า ทั้งชีวิตของตนเองและผู้อื่นก็จะมีความปิติยินดีจากปัญญาและความเมตตาที่มีอยู่ การปฏิบัติศรัทธาของเราก็ดี ระบบการเผยแผ่ธรรมของเราก็ดี มีเพื่อเสริมสร้างความสุขที่แท้จริงสำหรับตนเองและผู้อื่นไปพร้อมๆกัน